ดู
สิกินหมากหยังอยากอีหยังเกาะ
อยากเหมือนทุกอย่าง
<laughs> เออ อยากเบิดซุอย่าง
แต่ว่าพอดู
อืม
พอดูดอก
เออสิตอดเข้าไปได้บ่ในมุ้ง
ไล่โพด
บู๊สิเก่งแท้เอาผ้าห่มไปห่มนำเด้อตอดเข้าไปนอนในมุ้งเด้อยามกลางคืนอันยุงสิกัด
เออ แน่นเลยคันเปิดพัดลมมันก็บ่กัดแล้วว่าก็พออยู่
เออมัน เออ มันหนาวบ่เปิดดอก ตอดเข้าไปในมุ้ง
มันก็เพื่อเพื่ออะไรมุ้งมุ้งก็บ่แม่นมุ้งน้อยมุ้งใหญ่
เออ เขาเขาเฮ็ดให้อย่างดี
ไม่ได้สิแต่สิได้เพื่อ
อืมอย่างดีเลย นอนกลางมุ้งอย่างดี
เอ้ยใครจอยก็โดนเสียว่าได้ มันบ่มีผู้มาเห็นเฮียนให้
เออ เออ เขาบ่มาเลยเขาบ่มาดอก
ฮะ
เขาบ่มาดอก